คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณไหม คนคนนั้นของคุณที่มีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างไม่พูดกัน ต่างคนต่างไม่คุยกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณไหม คนคนนั้นของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีกไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาคนนั้นของคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอีกไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ห้าใบนะ เขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนคนนี้ยังรู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ หนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนู Eight of Wands เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้เขารู้สึกดี เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณมากๆ คนคนนี้ เขาจะมีการเดินทางนะทุกคน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟมีสองใบ เขาอยากเข้าหาคุณนะ คนคนนี้อยากเข้ามาหาคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาส่องคุณนะ คนคนนี้ก็ส่องคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามใบ ชาวธาตุไฟสามใบเรียงกันเลยนะ เขารักคุณ The Lover เขารักคุณ เขารักคุณมากๆ คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาไม่ลืมคุณแน่นอน คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขายังรู้สึกรักคุณ เขายังรู้สึกดีต่อคุณ คนคนนี้เขาไม่ลืมคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาก็คิดคิดถึง ยังอยู่ในใจของเขาเสมอ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไป เขาหันหลังคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใย หกดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมนะ แต่ณเวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ชาวธาตุนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากตั้งสองใบ เขารู้สึกดีมากๆ คนคนนี้ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขายังรักคุณ เขายังคิดถึงคุณ The Lover เขารักคุณมากๆ ที่ผ่านมาที่ไม่เคยลืมคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาเดินออกจากคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยแต่ณเวลานี้เขาอยากจะมาหาคุณเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคนคนนี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสองใบ ธาตุน้ำสามใบทุกธาตุน้ำสามใบกรกฎพิจิกมีนเขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้